ครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดเหยื่อนะครับเหยื่อของสูตรน้าตั้มเองนะครับน้าตั้ม สมและลงตัวเนาะอันนี้ก็มาแนะนำนะครับก็แล้วก็ผลิตภัณฑ์พวกนี้น้าตั้มก็มีจำหน่ายนะสามารถสั่งได้เลยครับมีทั้ง ครับผมชุดนี้ก็เป็นชุดเหยื่อนะครับเหยื่อของสูตรน้าตั้มเองนะครับน้าตั้ม สมและลงตัวเนาะอันนี้ก็มาแนะนำนะครับก็แล้วก็ผลิตภัณฑ์พวกนี้น้าตั้มก็มีจำหน่ายนะสามารถสั่งได้เลยครับมีทั้ง เก็บปลายทางแล้วก็แบบโอนเงินนะครับอันนี้ทักมาได้เนาะก็จะมีประกอบไปด้วยมีลำซูเปอร์แจ็คนะลำซูเปอร์แจ็ค1 2 2ถุงนะครับอันนี้เป็นถุงใหญ่นะครับถุงใหญ่ถุงนี้ประมาณ7ขีด2ถุงก็ประมาณโล4นะครับแล้วก็โอเมก้าสูตร2มีหัวเชื้อปลาเกตของหมานแล้วก็แยมโล ซูเปอร์แจ็คนะครับ แล้วก็จะมีขนมปังปั่นเนาะอันนี้ประมาณปอนด์หนึ่ง 4-5 ขีด ประมาณ5ขีดนะครับปอนด์นิดหน่อยเนาะครับอันนี้ก็แล้วแต่นาๆเลยหรือจะสั่งเป็นเซตพร้อมกับน้าตั้มก็มีนะเดี๋ยวก็จะจัดเซตให้นะครับผมแล้วก็มีกะทิกล่องหนึ่งมีไข่ไก่แล้วก็ มีหัวเชื้อตัวนี้เป็นสูตรพิเศษของน้าตั้มนะนี่นะ ที่เห็นเป็นกล้วยนี่ของวินเนอร์นี่จริงๆน้าตั้มผสมหลายตัวเนาะผสมหลายตัวอยู่นะครับนี่คือผสมหลายตัวอยู่ก็ถ้าสนใจก็เดี๋ยวทักมาอีกทีก็ได้เนาะ นะครับผมเดี๋ยวน้าตั้มจะทำให้ นะครับก็ประมาณนี้แหละ นะส่วนตัวนี้ก็เป็น เป็นพืชนะอันนี้น้าตั้มขออุบไปก่อนนะครับผมตอนนี้น้าตั้มจะใส่ตลอดเลยถ้าตกปลาเกตเนาะ อันนี้น้าตั้มไม่มีขายนะอันนี้ไม่มีขายนะครับโอเคก็เบ็ดเสร็จก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเข้าเหยื่อครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ ใส่กะทิแล้วก็หัวเชื้อนะครับ แล้วต่อไปเราก็คนให้เข้ากันเนาะอันนี้ผมใส่เป็นกะทิอะไรนะครับแล้วก็หัวเชื้อตอนนี้ผมไม่ได้คนนะก็เดี๋ยวคนสักหน่อยหนึ่งนะครับ ครับผมจากนั้นก็ใส่ไข่เนาะใส่ไข่แล้วก็คนอีกทีหนึ่งนะครับโอเค จากที่ใส่ไข่แล้วครับต่อไปเราก็จะใส่เป็นขนมปังปั่นเนาะที่ผมปั่นที่ปั่นไว้แล้วก็ประมาณปอนด์หนึ่งนะฮะ ปังปั่น ใส่เข้าไปเลยครับผม ครับเมื่อกี้เราใส่ขนมปังลงไปแล้วเนาะขนมปังปั่นนะครับเราก็นวดกับตัว น้ำกะทิกับหัวเชื้อที่เราใส่ลงไปเมื่อกี้เนาะทีนี้เราจะตามด้วยนี่ครับเอาไปนวดก่อนนะครับก็จะเป็นตัวแยมโล ตัวนี้นะครับเราก็ใส่ไปเลย นะ ใส่ลงไปเลย อันนี้ถุงหนึ่งมันประมาณ 3 ขีด 3 ขีด 350 กรัม ตามซองเนาะ 3 ขีดครึ่ง ใส่ไปเลยครับ 2 ถุงนะครับ เหยื่อชุดนี้จะได้ประมาณ 3 โล 6 ขีดนะครับ ใส่ไปเลยครับ 2 ถุง โอเค ต่อไปแล้วก็มานวดให้เข้ากับขนมปังนะครับ นวดให้เข้ากับขนมปังนะครับผม ก็นวดเสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็ใส่รำไปเลยครับ นี่ฮะ ใส่ไปเลย นี่ฮะ ใส่ไปเลยครับ ใส่ให้หมดเลยเนาะ จะเสียงดังนิดหน่อยนะครับผม พอดี <laughs> แถวนี้เสียงดังเนาะ ผมอยู่ในตัวเมืองเนาะ ดึกๆแล้วก็ไม่หลับไม่นอนกันเนาะครับ ครับ ใส่รำเข้าไป แล้วก็โอเมก้าเข้าไป ครับ นี่ครับ วิธีนี้คือไม่ต้องใช้เครื่องปั่นเลยนะ ในตอนซองไม่ต้องใช้เครื่องปั่นเลย ก็ใส่รำเสร็จแล้วก็ขยี้ขยี้ให้เข้ากัน แค่นั้นก็ละเอียดแล้วครับ ไม่ต้องอาศัยเครื่องปั่น นี่ก็ใส่ไปให้หมดครับ พอเราใส่เสร็จแล้วหมดแล้ว ทีนี้ก็ทำการขยี้ตัวเนื้อรำกับตัวแยมโรลที่เราผสมขนมปังไว้ข้างล่างเลยนะครับผมเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาขยี้กันครับ หลังจากที่เราขยี้ขยี้นะครับ ตัวรำกับตัวที่เป็นแยมโรลกับขนมปังเข้ากันแล้วเนาะ มันก็จะละเอียดแบบนี้ครับ เนี่ยละเอียดแบบนี้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องปั่นครับ หรือว่าถ้าน้าๆอยากเอาไปปั่นเพิ่มอีกก็ได้นะ ปั่นให้มันละเอียดกว่านี้อีกก็ได้นะ ตอนนี้นะครับ ไปปั่นเพิ่มให้ละเอียดอีกก็ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่น้าตั้มเนาะใช้นะครับ ก็อาศัยใช้เวลานิดนึง ขยี้เอาเนาะ ขยี้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นะต่อไปก็เดี๋ยวจะใส่สุดท้ายเลยจะใส่หัวเชื้อหมานเนาะ ก็คือนี่ นี่แหละ อันนี้ผมจะใส่สุดท้ายเลยนะครับผม ก็ใส่ลงไปหมดเลย อันนี้ประมาณ 4 ขีดเนาะ ใส่ลงไปหมดเลยครับ เนาะ เรียบร้อย ทีนี้ก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็คลุกเข้าให้เข้ากัน แล้วก็เสร็จปิดฝาแค่นั้นครับผม พรุ่งนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คือผมแนะนำไม่ต้องหมักหลายวันนะ เต็มที่ก็ไม่เกิน 2 คืนเนาะ หรือถ้าอยากให้แบบกลิ่นไม่แรงมากหน่อยก็ สมมุติผมจะไปตกพรุ่งนี้เช้าอย่างเงี้ย คืนนี้ก็ทำเลย อันนี้ผมทำช่วงประมาณ 4 ทุ่มนะ เช้ามาปุ๊บก็เข้าหมายแล้วก็ตกได้เลยนะครับผม อันนี้ก็ สูตรหนึ่งของน้าตั้มก็เป็นแบบนี้เลยนะครับ ปกติผมก็ไม่ค่อยบอกหรอกนะ อันนี้ลองดูนะครับ ก็สินค้าผมมีขายนะ ก็โฆษณาไปในตัวด้วยนะครับ สนใจก็ทักมาได้นะครับ มีทั้งปลายทางแล้วก็โอนเงินเนาะ โอเคครับผม